สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวสุดพิเศษที่จะพาคุณไปสัมผัสกับยนตรกรรมที่หรูหราที่สุดในโลกของการเดินทาง รถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 จากแบรนด์ระดับตำนาน Rolls Royce Motorhome รถที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะสำหรับการเคลื่อนที่ แต่เป็นคฤหาสน์เคลื่อนที่ที่ผสมผสานทั้งศิลปะ ความประณีตความสะดวกสบายและนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อพูดถึง Rolls Royce สิ่งแรกที่เรานึกถึงคือความหรูหราเหนือระดับ งานฝีมือที่ใส่ใจทุกรายละเอียด และการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เคยตกยุค สำหรับปี 2026 แบรนด์ได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งด้วยการเปิดตัวมอเตอร์โฮมคันแรกที่ผสมผสานความเป็นรถบ้านเข้ากับ DNA ของความหรูหราแอร์อังกฤษดั้งเดิมอย่างลงตัว หลายคนอาจตั้งคำถามว่า Rolls-Royce จะสร้างรถบ้านได้อย่างไรและผลลัพธ์จะออกมาแบบไหนคำตอบคือคุณกำลังจะได้เห็นการปฏิวัติวงการมอเตอร์โฮมที่ไม่เหมือนใครเริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Rolls Royce Motorhome 2026 มีเส้นสายที่สง่างามและทรงพลัง ตัวถังถูกออกแบบให้ยาวกว่ารถ SUV ทั่วไปหลายเมตร เพื่อรองรับการจัดสรรพื้นที่ภายในอย่างกว้างขวาง แต่ถึงอย่างนั้นรถก็ยังคงรักษาเส้นสายอันเป็นเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce เอาไว้ครบถ้วนตั้งแต่กระจังหน้า Panton grille ขนาดใหญ่ที่ทำจากสแตนเลสคุณภาพสูง ประดับด้วยโลโก้ Spirit of Ecstasy อันเลื่องชื่อที่สามารถยกเก็บอัตโนมัติเพื่อป้องกันการโจรกรรม ไฟหน้าถูกออกแบบใหม่เป็น LED Matrix ที่ให้แสงสว่างคมชัดและปรับอัตโนมัติตามสภาพถนนและการขับขี่ เสริมด้วยไฟ Daytime Running Light ที่มีลวดลายเฉพาะทำให้รถคันนี้โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้านข้างของรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายโค้งมนที่ไหลลื่นจากด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย พร้อมเส้นโครเมียมที่วิ่งผ่านตัวถังเพิ่มความหรูหรา ความสูงของรถได้รับการปรับเพื่อรองรับฟังก์ชันรถบ้าน โดยใช้ระบบกันสะเทือนถุงลมแบบ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับความสูงของรถได้ตามสภาพถนนและการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งบนถนนไฮเวย์หรือการจอดพักในแคมป์ ระบบนี้จะทำงานอัตโนมัติให้ผู้โดยสารรู้สึกนุ่มนวลตลอดการเดินทางล้ออัลลอยขนาด 24 นิ้วแบบพิเศษออกแบบเฉพาะสำหรับรุ่นมอเตอร์โฮมใช้วัสดุผสมระหว่างอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้ทั้งแข็งแรงและน้ำหนักเบา ด้านหลังของรถมาพร้อมไฟท้ายแบบ LED ที่มีดีไซน์เป็นเส้นแนวนอนยาวตลอดตัวรถ ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยพร้อมฟังก์ชันการทำงานแบบไดนามิกเมื่อเปิดไฟเลี้ยวสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการติดตั้งระบบโซลาร์พาเนลบนหลังคารถซึ่งสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เพียงพอสำหรับการใช้งานภายในรถโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตลอดเวลา ถือเป็นแนวคิดใหม่ที่ตอบโจทย์การเดินทางในยุคที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นในด้านสมรรถนะ Rolls-Royce Motorhome 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ V12 Twin Turbo Hybrid ขนาด 6.75 ลิตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้สามารถสร้างพลังงานได้กว่า 700 แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า 1,000 นิวตันเมตรทำให้แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่และน้ำหนักมาก แต่ก็ยังคงมอบอัตราเร่งที่น่าทึ่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง 5.5 วินาทีระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพเส้นทางนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Comfort Eco Dynamic และโหมดออฟโรดสำหรับการเดินทางในพื้นที่ทุรกันดาร Rolls-Royce ได้พัฒนาเทคโนโลยี Whisper Drive ที่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานเงียบเกือบไร้เสียง ให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยไปบนถนนภายในห้องโดยสาร คือหัวใจสำคัญที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างจากรถมอเตอร์โฮมทั่วไปเมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะพบกับบรรยากาศที่ผสมผสานระหว่างความเป็นคฤหาสน์หรูและเทคโนโลยีล้ำสมัย วัสดุทุกชิ้นถูกคัดสรรมาอย่างประณีต ตั้งแต่หนังแท้เกรดสูงที่หุ้มเบาะและแผงประตู ไม้วีเนียร์ที่ผ่านการขัดเงาอย่างละเอียด ไปจนถึงการประดับด้วยโลหะมีค่า เช่นทองคำขาวและเงินแท้ในบางจุดพื้นที่นั่งด้านหน้าถูกออกแบบให้เหมือนห้องนักบินของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว มาพร้อมหน้าจอดิจิตอลคอกพิทขนาด 15 นิ้ว และจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 20 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และระบบ AI Assistant ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้หลากหลายภาษา เบาะนั่งคู่หน้าสามารถปรับได้ 24 ทิศทางพร้อมระบบนวด และระบบระบายอากาศเมื่อเดินเข้าสู่ส่วนกลาง คุณจะพบกับห้องนั่งเล่นที่กว้างขวาง ตกแต่งด้วยโซฟาหนังแท้ขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงนอนได้ มีโต๊ะกลางที่สามารถยกขึ้นหรือลดลงได้ตามการใช้งาน และระบบไฟ ambient light ที่ปรับสีได้กว่า 64 เฉดสีเพื่อสร้างบรรยากาศตามอารมณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบโฮมเธียเตอร์ที่มาพร้อมจอ OLED ขนาด 65 นิ้วลำโพงรอบทิศทางจากแบรนด์เสียงระดับโลกอย่าง Bespoke Audio ของ Rolls-Royce ห้องครัวยังเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ ติดตั้งอุปกรณ์ครบครันไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าแบบ induction ตู้เย็นขนาดใหญ่ เครื่องชงกาแฟแบบ built-in และตู้เก็บไวน์ที่ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ เคาน์เตอร์ทำจากหินอ่อนแท้เพิ่มความรู้สึกเหมือนอยู่ในครัวของโรงแรม 5 ดาวส่วนของห้องนอนถูกออกแบบให้มีความเป็นส่วนตัวสูง เตียงขนาด king size หุ้มด้วยผ้าปูคุณภาพพรีเมียมจากแบรนด์ชั้นนำ มีระบบควบคุมแสงเสียงและอุณหภูมิผ่านแอปพลิเคชันบนแท็บเล็ตข้างเตียง หน้าต่างบานใหญ่เปิดรับวิวธรรมชาติได้เต็มที่พร้อมม่านไฟฟ้าห้องน้ำก็ไม่ธรรมดา มาพร้อมฝักบัว rain shower ที่มีระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ อ่างล้างหน้าหินอ่อนและกระจกกันฝ้าที่มาพร้อมระบบแสดงข้อมูลข่าวสารหรือสภาพอากาศได้แบบเรียลไทม์เรื่องความปลอดภัย Rolls-Royce จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับวัตถุรอบคันแบบ 360 องศา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 3 ที่สามารถขับได้เองบนทางด่วนสำหรับราคาจำหน่าย Rolls-Royce Motorhome 2026 เปิดตัวที่ประมาณ 2.5 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 90 ล้านบาทในตลาดประเทศไทย ขึ้นอยู่กับการเลือกออปชั่นเสริมและการปรับแต่งแบบ bespoke ซึ่งลูกค้าสามารถปรับแต่งได้ตั้งแต่สีภายนอก วัสดุภายในไปจนถึงฟีเจอร์เฉพาะที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวสรุปแล้ว Rolls-Royce Motorhome 2026 ไม่ใช่เพียงแค่รถบ้านแต่มันคือสัญลักษณ์ของความหรูหรา การใช้ชีวิตเหนือระดับและความอิสระในการเดินทางที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่าง ได้ประสบการณ์การเดินทางที่เหมือนอยู่ในโรงแรม 5 ดาวทุกที่ที่ไป และต้องการประกาศสถานะความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริง